อ่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะมา รีวิวใช้งานตัวนี้ให้ดูนะครับ เป็นหัวพ่นไฟนะครับ ใช้ร่วมกับแก๊สกระป๋อง ในกล่องก็จะมีตัวนี้เป็นหัวพ่นไฟนะครับ มี น้ำยาประสาน มีลวดเชื่อมท่อทองแดงเล็กๆน้อยๆแถมไปนะครับผมวิธีการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยชัดเจนนะครับ ก็คือ เนี่ยครับต่อเข้ากับแก๊สกระป๋องนะครับ แล้วก็พ่นเข้าที่ชิ้นงานเชื่อมหรือเชฟ บางท่านเอาไปพ่น หน้าผิวอาหารให้มันดูน่ากินก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองใช้งานให้ดูเลยนะครับ ก็แกะตัวนี้นะครับ อุปกรณ์อันนี้ไม่ค่อยซีเรียส มาดูตัวนี้หลักๆ หลักๆมันจะตัวนี้มันจะ เป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ ตรงหัวเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆใบพัดเกลียวนะครับ เวลาลมมันพุ่งออกมามันจะ หมุนควงนะครับ ให้ให้ เกิดความแรงนะครับ ตรงนี้เป็นท่อสำหรับดูดอากาศเข้านะครับ มีรอบตัวเลย เราก็ใช้งานร่วมกับแก๊สกระป๋องนะครับ สามารถซื้อได้แผนกเดินป่า หรือว่าแผนกเตาแก๊สตามห้างทั่วไปนะครับ ก็ที่หัวมันจะมีล็อกอย่างนี้อยู่นะครับ ให้เรา เนี่ยครับ ใส่ ล็อกตรงนี้ เข้าไปกับล็อกแก๊สนะครับ ดันลงไป แล้วก็บิดหมุนนะครับปุ๊บ นะครับ ล็อกมันจะอยู่เยื้องๆกัน ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำงานคลายวาล์วตัวนี้ออกมา คลายให้มันแก๊สมันพุ่งออกมาเบาๆนะครับ ไม่ต้องแรง แล้วเราก็ทำการจุด ใช้ที่จุดหรือใช้ไฟแช็กไม้ขีดอะไรก็ได้นะครับ เนี่ยครับ จุดไฟออกมาแล้ว ก็หรี่หรี่แรงเบาได้นะครับ ตัวนี้เผาเหล็กนะครับ แช่น้ำแล้วแช่น้ำเลยครับ เย็นๆเลย เผาให้ดูนะครับ สดๆ นะครับ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ เหล็กเย็นๆเริ่มแดงแล้วครับ แดงร้อนแล้ว ถ้าเป็นท่อทองแดงเราก็เอาลวดเชื่อมเติมไปได้เลยนะครับสำหรับช่างแอร์ เชื่อมท่อนะครับ ตัวนี้เป็นท่อเหล็กนะครับผม ก็มาเทสเผาให้ดู ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเชฟนะครับ ก็ทำการหรี่นิดนึงนะครับ หรี่หรี่ตรงนี้หน่อยหนึ่ง ก็จะเผาอาหารก็ใช้ไฟเบาๆอย่างนี้นะครับนะครับ มันจะเริ่มดำตามมาแล้วนะ หรือจะก่อไฟนะครับ เร่ง เผาถ่าน นะครับ นะครับก็เดินป่าแคมปิ้งกันได้สบายๆนะครับตัวนี้ เผาไล่มดไล่ปลวกไล่แมลงก็พอใช้งานได้นะครับ พอใช้งานเสร็จนะครับก็ทำบิดวาล์วปิดตัดแก๊สออกนะครับ แล้วก็บิดหมุนออก ครับเสร็จแล้วนะครับวิธีการใช้งาน ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามป้ายชื่อนี้เลยนะครับหรือ คลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะแนบ ลิงก์แล้วก็รูปภาพ ตัวนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็คลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ